พี่น้อง ฟ้ามืดฟ้ามัวอีกแล้ว แต่ว่าก็บ่ตก ฝนบ่ตกก็บ่เป็นหยัง ขอให้ชุ่มชื้นมาจักหน่อย บ่ตกแฮงก็บ่เป็นหยัง ขอให้ริน ขอให้ตกมานิดหน่อยก็บ่เป็นหยังเด้อ ว่าแต่ตก อากาศสลัว มืดมืดมัวมัว ยายวิมลศรีก็มาทุ่งนาอีกแล้ววันนี้ มาท่งมาท่า อากาศบริสุทธิ์ มาอยู่ไฮ่อยู่นา เฮ็ดหยังบ่ได้ก็ได้มานั่งเบิ่งก็เอาเนาะ พาพ่อบ้านเพิ่นมาตัดหญ้า เฒ่าแล้ว เฒ่าสองเฒ่า คันบ่มาก็เป็นห่วงกันเนาะ ย้านเป็นลมเป็นแล้ง ก็เลยพา มานั่งเฝ้านั่งเบิ่งก็ดีใจแล้ว พู้น ผู้มานั่งเฝ้านำ นั่งเฝ้านอนเฝ้าละจ้า สำบายคัก สบายคือน้องหมา <laughs> สบายคือน้องหมาก็แม่นข้อยนี่ล่ะ เฮ็ดจั่งใดมันเฮ็ดบ่ได้เนาะ เฮ็ดบ่ได้ก็นั่งเฝ้าเอา นั่งมองฟ้า บรรยากาศท้องนา มาให้ชม ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยายวิมลศรี ถ่ายภาพทุ่งนาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่รับ